โอเคครับผมท่านผู้ชมครับผมใครเห็นผมสู้กับ The Grinch แล้วผมจะกระโดดลงไปสู้กับมันเลยนะโอเค3 2 1ไปวู้ โอ้ยเช้าแล้วเนี่ย โอเคครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมดีมนะครับผมและวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นเกม Minecraft นะครับผมตอนนี้เราอยู่ในซีรีส์เปิด Lucky Block นั่นเองนะครับผมและวันนี้นะครับผมจะมาสู้กับ The Grinch นะครับผมเป็นล้านตัวเลยนะครับผมท่านผู้ชมจากรอบที่แล้วที่เราสู้กับเขา one by one นะครับผมหรือว่า ใส่เดี่ยวครับ นะก็ผมก็ชนะไปนะครับผมแต่เกือบแพ้นะครับนะรอบนี้เรามาสู้กับเขาเป็นล้านเลยนะครับนะก็ไม่รู้จะสู้ไหวหรือเปล่านะครับแต่ก็เพื่อเป็นกำลังใจนะผมช่วยกันกดไลค์กันด้วยนะผมรอบนี้ไม่เอาเยอะแล้วนะไม่เห็นแบบมีคนบอกพี่ไม่ต้องขออะไรเยอะหรอกอะไรประมาณนี้นะผมก็ วันนี้ผมขอสัก300ไลค์ไปนะอันนี้น่าจะพอดีพอดีเลยนะคือเมื่อก่อนเนี่ยคือขอ1,000ไลค์ก็ได้จริงเว้ยแต่เดี๋ยวนี้คนดูไม่ค่อยมีใช่ไหมก็ไม่เป็นไรก็ นั่นแหละขอ300นะครับผมนะจัดไป นะครับตอนนี้ก็ตอนมืดนะครับเรามาเล่นแบบตอนมืดบ้างนะผมแล้วก็อีกอย่างก็คือไม่ต้องเล่นแบบ shader คือแบบเงานั่นเองเรา คือผมเป็นคนที่เบื่ออะไรง่าย <laughs> นะก็ต้องเข้าใจผมด้วยนะครับผมหรือถ้าอยากให้แบบ เป็นเงาก็บอกกันได้นะจะได้ เล่นให้ท่านผู้ชมนะครับผมนะ แล้วถ้าอยากให้ผมสู้กับใครก็คอมเมนต์ได้มีคนอยากให้ผมสู้กับ หลายคนเลยอะนะครับนะก็เดี๋ยวจะพยายามเล่นให้นะครับเดี๋ยวพยายามจะมาสู้ให้นะครับผม นะก็ใจเย็นรอทีละคนนะครับผม อุ้ย ตายได้ไงอะ เมื่อกี้ผมตายได้ไงวะ อันนี้มันแบบทีเดียวนี่คือจอดเลยนะนี่มันเหมาะสำหรับการสู้แบบวัน by วันมากนะครับนะถ้าเกิดใช้อันเนี้ยสู้แล้วยังไม่ตายอีกคือ รับรอง 100% คือเราต้องแพ้ <laughs> นะ โอเค โอ้ ยังไม่มีของดีสักเท่าไหร่นะ โอ้ยเขาอีแอปเปิล โถกระต่ายมาทำไมให้มันลกเนี่ยฮะอุ้ยบ้องข้าวหลาม อัลติเมทวิดีโอเกมบาซูก้านะครับ ถือว่าใช้ได้เลยอันนี้เป็นดาบไม้ที่มันไม่ใช่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรที่มันไม่ใช่ดาบไม้อะ <laughs> คือมันเป็นดาบไม้ที่มีประสิทธิภาพพอสมควรนะครับท่านผู้ชม นะครับ <gasps> ระเบิดไอ้เหี้ย นั่นไง บรรลุธรรมเลยกู นั่นไง กูบรรลุธรรมเลย แล้วกูจะเปิดขึ้นไปเปิด luckyblock ยังไงล่ะเนี่ย โอเค โอเค ดูจากทรงพระรัตนตรัยแล้วอันนี้เราเก็บไว้ก่อน โอ้ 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 เราโชคดีมากเลยนะอู้ แล้วเอ้ยนึกว่าจะตายอีก กระจึบกระจึบนี่คือการฝึก พรากลัวไปในตัวนะครับผม นี่ครับผมจะโดดแบบ ระยะนี้เอ้ยได้ด้วยเฮ้ยเดี๋ยวไม่ธรรมดานะครับนะ ปิดโอ้โหปิดไม่ทัน ไม่ใช่ปิดไม่ทันปิดทันแต่มัน ผิดบล็อก ขอให้มันมีแต่ของดีๆ yes นี่แหละคือบ่อน้ำที่ข้าต้องการนะมันมีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลย โอ้ข้ากินแล้วรู้สึกฟินเหลือเกินนะอยากอยู่แบบนี้ไปนานๆ โอ้ my god เฮ้ย shovel ที่ดีที่สุด ในโลก โลกสวยไม่ต้องดูเข้าใจไหม ตกใจไอเวร โอ้ เอ้า เธอมาหลอกให้รัก แล้วเธอก็ไป อันนี้ขออ่านแบบนะ ใบนี้เหรอมัน ใบนี้อย่าพูดตามที่มันเขียนมาใบนี้มันสามารถที่จะให้เราได้ของดีๆแล้วก็ของชั่วร้ายได้เพราะฉะนั้นจงอธิษฐานแล้วก็ ใส่มันลงไป งั้นผมขอให้มันมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในตัวนะ โอเคท่านผู้ชมก็ใครไม่ได้กดไลค์กดเลยนะผมเพื่อเป็นการอวยพรที่มันแบบได้พรแบบที่ดีนะก็กดติดตามด้วยนะกดแชร์ด้วย บรรลุธรรมเลยกู บรรลุธรรม โอ้คือผมไม่มีวันตายอะนะน้องๆกดฆ่าตัวตายเองก็ได้ เฮ้ยทำไมต้องมาเจออะไรอย่างนี้ด้วยวะเนี่ยเริ่มงุดงิดเลยนะ เฮ้ย ต้องมาพากลัวใช่ไหม จะ คือ skill พากลัวของผมเนี่ยมันรู้สึกว่ามันจะโหดเกินนะน้องๆนะ อ้าวเชี่ยเชี่ยชิ กูจะไปยังไงวะเนี่ย อ๋อมีทางนี้ โอ้ โอ้ เอาบล็อกมา เป็นปริศนานะ นี่แล้วก็กระโดดไปโอ้ easy easy อ่ะน้องๆท่านผู้ชมครับผม มีที่เปิด lucky block เยอะแยะมากมายโอ้มันคืออะไรผมไม่เคย strong bow เอาเฮีย strong bow มันคือยาที่มันเป็นบอลที่แข็งแรงแล้วทำไมกูฆ่าแล้วกูตายเองวะเนี่ย กูไม่เข้าใจกับตัวเองเลยเนี่ย โอเคเหลืออีก46อันยัง มันคือบล็อก lapis เอามาทำแมวอะไรวะ แตงโมแตงโมแตงโม อาจารย์ เฮ้ย อุ้ยผมได้เสื้อโอ้ <gasps> ผมไม่อยากคิดเลยถ้าผมเผลอตกลงไปเนี่ยผมจะเป็นยังไงบ้างนะ <sighs> ก็อย่าเสี่ยงเลย อยากเสี่ยงนะลองเสี่ยงไหมเฮ้ยจะเป็นไงโอ้โหผมนี่ที่หนึ่งในวงการอะนะน้องๆโอ้ไม่ดีเฮ้ย ใครห้าวใครห้าวมาต่อยกับผม ไม่มีใครห้าวนี่หว่า แล้วไป มีไหมสตาฟ อันนี้ เฮ้ย The Grinch อยู่นี่เฮ้ยเราได้เห็น The Grinch ตัวเป็นๆแล้วนี่ครับ โอ้ไม่นะ เก่งเหรอเก่งเหรอเก่งเหรอ ฮะ นี่ไงเฮ้ยอึดมาก อึดมากชิบหาย The Grinch อึด โอ้โห The Grinch อึดจริง เพราะฉะนั้นเราต้องมีประสิทธิภาพเยอะกว่านี้เรายังอ่อนแอเกินไปเหรอนี่ โอ้นี่ก็เห็น The Grinch เฮ้ยสตองบอกกูตายเอง เราก็กลับมาอยู่นี่เฉยเลย เฮ้ยเรามี jump boost นี่ไงนี่ไง jump boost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  โอ้ <gasps> มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้มันระเบิดอะไรแรงแรงขนาดนั้นอุ้ยอุ้ยอุ้ยดาบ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  ดาบดีมากอันนี้คือดาบโปรดผมเลยเนี่ย นี่ luckyblock วิดีโอเกม โอเคเพื่อไม่ทำการไม่เสียเวลานะครับผมจะขึ้นไปดูพวกมันด้วยนะ ปึ๊บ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 เห็นมันแล้วโอ้ โอ้ โอ้ ไม่กอด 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 กูจะสู้ไหวไหมเนี่ย <gasps> จะสู้ไหวไหมเนี่ย โอเค ขุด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  จะต้องคลิกขุดโอ้ โอเคช่างมัน ขุดต่อไป I don't care everything ไปต่อ โอ้อีกแล้ว โอ้ยติดติดติด เดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีนะว่าเราได้ของอะไรบ้าง I don't care everything you know โอ้ยผมเกลียดมากเลยตอนที่มันต้องมามีไอ้นี่นะโอ้ ดูจากทรงพระรัตนตรัยแล้วกูว่ากูตายแน่เลย โอเค lucky block เราก็หมดภายในพริบตา <sighs> ไม่นะ ไม่นะ โอ้เรามีอะไรบ้างเนี่ย มันคือยาเอาไว้ปาใส่เจ้านั่น อันนี้น่าจะแรงไม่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 กูเกลียดเลย <laughs> มันรกมาก คาวาอิแอปเปิลใช่ไหม จัดสตรอเบอรี่ชีสเค้กจัด อะไรอะเมื่อกี้กูถืออะไรไปวะน่ะ ช่างมันเถอะ โอ้ฟิน ฟิน ฟิน แล้วก็ฟินโอ้โห มันยิ่งบวกขึ้นเรื่อยๆเลยนะท่านผู้ชม แล้วก็กินช็อกโกแลตเอ็นคีไป คือตอนเนี้ย รับรองว่าไม่ชนะไม่แพ้ก็มีสูสีแหละวะ ดูจากทรงพระรัตนตรัยแล้วผมว่าชนะชัวร์ๆฮึจึ๊บปึ๊บปึ๊บคือตอนนี้ห้ามตกตายก็พอ อ๋อเห็นไหมอุ้ยไอ้เหี้ยไม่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  ไม่ยอมตายเด็ดขาดนะ ข้าจะไม่ยอมเอ้ยเมื่อกี้เดอะคินตกไปเหรอ เฮ้ย เดอะคินตกเหรอ อ๋อตกจริงด้วยว่ะ โอ้แต่ก็นิดเดียวนะคือผมจะกระโดดลงไปแล้วนะ โอเคครับผมท่านผู้ชมครับผมใครเห็นผมสู้กับเดอะกินแล้วผมจะกระโดดลงไปสู้กับมันเลยนะโอเค3 2 1ไปวู้โอ้ มาดิก็มาดิครับก็มาดิครับไอ้เวนเก่งอ๋อเก่งอ๋อ นี่เอากินไปหน่อยไหมกินหน่อยไหมกินหน่อยไหมกินไปหน่อยไหมกินหน่อยไหมกินหน่อย one hit one hit เอ้าเอาเนี่ยยังหายไปจนได้ อะไรอะไรอะไรล่ะเดอะกินอะไรล่ะโอ้โหโอ้โหโหตัวแม่งใหญ่กว่าผมอีกอะ ไม่ไหวละไม่ไหวเอ้ามันโอ้ผมนึกว่ามันจะตุ้มมันไม่ตุ้มไง โอ้ยแต่เดียวไม่มีวันพังว่ะ เยี่ยมไปเลยค่าปื้ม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 เอาไปกินเอาไปกินนะเอาไปกินเอาไปกิน มาสิมาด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 ิโอ้สนุกว่ะ มาดิ อึด อึดมาดิก็มาดิครับไอ้เวนเก่งเหรอ เก่งเหรอเก่งเหรอ หมดแล้วหมดแล้ว เฮ้ยเอ้ามีนี่อยู่อีกโอ้โหมีเป็นล้านกูจะสู้ไหวไหมเนี่ย มาดิก็มาดิครับไอ้เวนเหมือนหล่ออ่ะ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  เหมือนหล่อมาดิครับก็มาดิครับ ก็มาให้ผมยิงดิครับก็มาให้ผมสู้ดิครับ นี่ครับตีรัวๆครับทำไมอะครับคือรู้แล้วว่าใครแชร์ <laughs> ใครแชร์ใครแพ้ใครชนะครับน้องๆ น้องๆดูดิครับ น้องๆน้องๆดูดิครับ อ้าวเฮ้ยเราก็เจ็บอะไรวะเนี่ย มันงึกงึกงักงักมันเป็นงึกงึกงักงักก็มาดิครับไม่เสียวอะไรอยู่แล้วว่า นี่ไง จุดชนวนระเบิดได้ไหม ไม่ได้อีกมาดิ ก็มาดิครับผมเสียววายที่หน่อยอ๋อ มาดิครับก็มาดิครับ เฮ้ยนายไปอยู่ตรงนั้นคนเดียวนะ คิดว่าข้าไม่เห็นเหรอ นาย สวัสดี เฮ้ยใครติดวะอ๋อผมติดเชื้อเอามันตกก่อนผมชนะ โอเคผมก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้กับดรีมคุงกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ดรีมคุงก็ต้องขอตัวไปก่อนรอบนี้ผมชนะว่ะโอเคสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับผมเดีย